อัสสลามุอะลัยกุม ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านค่ะ
ปลดล็อกความกลัวแทนที่ด้วยความประทับใจกับภารกิจนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรที่เยือนจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งแรกถึงขั้นเอ่ยปากชมชายแดนใต้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแถมยังได้เปิดมุมมองใหม่ในหลายมิติโดยเฉพาะมิติการศึกษาที่สัมผัสได้จากโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิหรือคนในพื้นที่เรียกว่าโรงเรียนธรรมโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาชื่อดังที่ตั้งอยู่ในย่านตลาดเก่าอำเภอเมืองจังหวัดยะลาโรงเรียนแห่งนี้เปิดมายาวนานถึง 72 ปี ปัจจุบันมีนักเรียนชายหญิงมากถึง 6,059 คน และบุคลากรอีก 549 คนด้วยกัน ค่ะสำหรับโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นโรงเรียนเก่าแก่ของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่นี่นะคะมีนักเรียนมากกว่า 6,000 คนด้วยกันค่ะมีคุณครูมากถึง 300 คนค่ะและครั้งนี้เองนะคะนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรซึ่งเดินทางมาในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นครั้งแรกนะคะก็เดินทางมาที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วยถึงขั้นเอ่ยปากชมเลยนะคะถึงเรื่องของการศึกษาในพื้นที่ของจังหวัดยะลาโดยเฉพาะที่โรงเรียนธรรมแห่งนี้ค่ะ
อยากจะบอกว่าพื้นที่3จังหวัดนะคะก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะเพราะว่าทุกคนก็ต่างน่ารักหมดเลยนะคะแล้วก็อย่างที่ได้เห็นข่าวแบบนี้นะคะก็คือเป็นแค่บางที่นะคะเพราะว่าโรงเรียนเรานะคะก็ไม่ได้น่ากลัวค่ะก็ขอบคุณท่านนายกนะคะที่มาเยือนโรงเรียนเราในครั้งนี้ค่ะ
ศักยภาพและความสามารถของเด็กที่นี่แม้จะเป็นโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามแต่ก็เรียนสายสามัญควบคู่ไปด้วยเด็กนักเรียนที่นี่สามารถสื่อสารได้ถึง3ภาษาคือภาษาไทยอังกฤษและภาษาจีนยังไม่นับรวมกับภาษาท้องถิ่นยาวีโดยที่ผ่านมาโรงเรียนแห่งนี้ได้ผลิตกลุ่มปัญญาชนที่มีความรู้ความสามารถออกสู่สังคมมากมายถึงขั้นที่นายกรัฐมนตรีเอ่ยปากชมด้วยความประทับใจ
Selamat datang Indonesia. Mabuhay Philippines. สบายดี Laos. Xin chào Vietnam. Hello Singapore. Sawasdee Cambodia.
ขอชื่นชมจากใจตั้งแต่ คนที่ฝึกนะคะครูที่ฝึกน้องๆที่คิดกิจกรรมร่วมกันมั่นใจนะคะว่าการที่จะทำออกมาได้ดีอย่างเมื่อกี้นี้ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนอย่างมากแล้วก็แถมยังถ่ายทอดวัฒนธรรมภาษานะคะโรงเรียนแห่งนี้โรงเรียนที่สอนในเรื่องของศาสนา ซึ่งแน่นอนว่าน้องๆถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆ ทำให้นั่งอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆ ก็สามารถเข้าใจ วัฒนธรรมเข้าใจสิ่งแวดล้อมที่น้องๆโตขึ้นมา
ท่ามกลางสถานการณ์ที่มีความเปราะบางในห้วงที่รัฐบาลเร่งแผนดับไฟใต้ การเดินทางมาที่โรงเรียนธรรมจึงมีนัยยะที่แอบแฝงด้วยความหวัง เพราะเมื่อย้อนกลับไปในปี 2547 ยุคที่ไฟใต้โหมแรง โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิแห่งนี้มีชื่อเข้าไปพัวพันอย่างเลี่ยงไม่ได้ เมื่อฝ่ายความมั่นคงออกหมายจับนายสแปอิงบาซอ ครูใหญ่โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิแห่งนี้ ซึ่งถูกระบุว่าเขาคือหัวหน้าและผู้นำจิตวิญญาณของกลุ่มขบวนการ BRN พร้อมด้วยครูสอนศาสนาหรืออุสตาดอีก 8 คนด้วยกัน ในข้อหาร่วมกันเป็นกบฏแบ่งแยกดินแดน
ในนามของคณะกรรมการบริหารครูบุคลากรและนักเรียนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านนายกและคณะได้มาเยี่ยมโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิในครั้งนี้ ซึ่งสืบทอดจากบิดาของท่าน อดีตนายกรัฐมนตรี พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรที่ได้มาเยี่ยมโรงเรียนธรรมวิทยาเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2548
การลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ภายใต้รัฐบาลที่มีนายทักษิณชินวัตรร่วมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ดับไฟใต้ ที่ประสานความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียมาเป็นพันธมิตร ในขณะที่ในประเทศนั้น นายกรัฐมนตรีทำหน้าที่เชื่อมสัมพันธ์กระชับความแน่นแฟ้น จึงนับเป็นก้าวจังหวะที่ลงตัวต่อแผนการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ในการสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกครั้ง ทิตากัญญาพัฒน์ช่อมณีถ่ายภาพ สุพิชารัตนะเนชั่นทีวี รายงาน